ครับผมสวัสดีครับเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดลำบ่ม ลำบ่มไปตกปลานะครับเนาะ ลำบ่มเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ ลำบ่มไปตกปลานะครับ คือเฮ็ดคิดเก็บไว้ได้นะครับ อันนี้นะครับมีมีแยมนะครับ ก็มีลำ ลำหนึ่งซื้อมาจากโรงสีนะครับ หลายๆบ่ใช่เบิดดอกบ่ได้ใช้เบิดนะครับเนาะแต่ว่าซื้อมาเก็บไว้ซื่อๆนะครับ มาเฮามาเริ่มต้นเลยครับ นะครับมีแยมนะครับอืมมีกากมะพร้าวนะครับ อันนี้ น้ำผลไม้นะครับลำบ่มผลไม้ผมไปซื้อเป็นขวดมาพอดีว่าได้มักไว้นะครับเนาะอ่า โปรวันนะครับผมอ่ากับผู้ใดบ่มีที่นำมักจะคล้องมักได้กับซื้อซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับมักอะไรที่กันเนาะผมมักไว้อยู่แต่มันเพิ่งมักได้สองสามมื้อนะครับยังบ่ทันได้ละลายปานใดเนาะก็เลยไปซื้อตัวเป็นขวดมาเอาเป็นขวดนี้มาขวดยี่สิบบาทครับ ลำนี่เป็นลำอ่อนลำสดเลยครับเนาะซื้อมาจากโรงสีนะครับ ซื้อมาสี่กิโลนะครับซื้อมาสี่กิโล พอจะใส่ประมาณจัก จักสองโลนี่แหละ ประมาณจักสองโล ออกไปวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับออกไปวันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะเฮ็ดไว้ หลายหน่อยใส่ลำจักสองกิโลนะครับประมาณนั้น เครื่องถุงกับนี่ก็ประมาณสองโลใส่ไปถึงประมาณสองโลคือกันนะครับ ตัวนี้เยี่ยมนะครับเยี่ยม เยี่ยมนมไข่นะครับเอายี่ห้อใดค่ายใดก็ได้กันครับ มีเครื่องปั่นใส่มือใส่มือเอาไม่ได้ใส่เครื่องปั่นนะครับ ใส่อีกกันนะครับ เอาคลุกเคล้ามันเข้ากันเจอครับ เดี๋ยวคลุกเคล้าตัวนี้จะเข้ากันก่อนครับผมใส่ประมาณสองถุงนะครับอันนี้ใส่ลำผมประมาณสองกิโลผมจะใส่เยี่ยมสักสองถุงนะครับ สามารถลองลองเอาไปเฮ็ดใส่ได้เลยครับพี่น้องสามารถลองไปเฮ็ดใส่ได้เบิ่งนะครับเนาะก็เห็นหน้าหลายๆท่านแนะนำมาครับผมก็ลองมา มาเฮ็ดเบิ่งนะครับอืมมาเฮ็ดเบิ่งมัน ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวออกมาให้เราไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่ามันสิได้ผลดีปานใดนะครับเนาะอืม เอาเสาร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับนะออกหมายนะครับออกหมายดังเลยนะครับไปเบิ่งกันเลยว่าสูตรนี้เฮา จะได้ผลปานใดนะครับ อันนี้เราเฮ็ดลำบ่มไว้ก่อนนะครับเนาะลำบ่มไว้ เยี่ยมจะเป็นก้อนน้อยครับ ท่านใดมีเครื่องปั้นก็ ปั้นเอาเลยนะครับเนาะ ปั้นเอาเลย มันก็จะละเอียดเข้ากันด้วยเลยนะครับ กาบมะพร้าวนะครับ มะพร้าวอันนี้ผมจะไม่ใส่เบอร์ทงนะครับใส่แค่เครื่องเดียวนะครับเพื่อความหอมนะครับ เราจะบ่ใส่เบอร์ทงหรือท่านใดอยากใส่เบอร์ทงก็ได้นะครับมันจะเฮ็ดให้ให้เหยื่อเฮา เฮาฟูนะครับแล้วเฮาไปตีนะครับ ใส่เครื่องเดียวนะครับ กะทิ หนึ่งกล่องนะครับผม กะทิชาวกอเฮานะครับเนาะกะทิชาวกอเฮานี่เลยเนาะกะทิหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ โอวันนะครับผม สูตรกล้วยหอมนะครับเนาะก็ถ้าท่านใดมีมาร์กไว้เองแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับเนาะแต่ผมมาร์กไว้อยู่แต่มันไม่ได้เป็นนะครับผมเลยใส่ตัวนี้มาทดแทนครับ มาคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับเนาะ
อืม
หอมมากเลยนะครับ
หอมเลย
หอมมากเลยนะครับเนาะหอมนะครับอืม บอกเลยว่าหอมน่ากินนะครับผมอืม หอมน่ากินนะครับผม
ตั้งเตาทำขนมเลย
หอมมันกล้วยวะ
ขนมกล้วย
หอมน่ากินมากเลยนะครับเนาะบอกเลยว่าหอมหอมน่ากินนะครับ
อืม
อืมกินนี่หอมมากเลยนะครับเนาะ
ไปไหนจากบ้านแล้ว
เอาเฮ็ดคลุกเข้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะ
มื้อนี้ร้านเสื้อขายบ่ดีเลย
เก็บนะครับเก็บ
ร้านยาขาย
ฮะ
ไว้
ดีมื้อนี้
เก็บไว้ได้โดนนะครับเนาะเก็บไว้ได้โดนมือตกเขาก็จัง
ได้เท่าไหร่
เอาไปผสมนะครับเนาะ
ร้านยาได้สิบบาท
วะแล้วร้านนั่น
นะถ้าจังเอาไปผสมนะครับเนาะ
ร้านยาได้สิบบาทได้สามร้อยแปดสิบ
เขาจังเอาไปผสมคลุกเข้ากับขนมปังอีกเที่ยนึงมือเขาตกนะครับเนาะอันนี้เขาเฮ็ดลำบ่มไว้ครับลำบ่มเขา
ยามันค่าคอมมันแพง
ยาอะไรวิตามินเหรอ
มักไว้นะครับบ่มบ่มลำเขาไว้
กินอาหารเสริม
อาหารเสริมเห
นะครับเนาะ
อาหารอืม
รอ
ก็จะเป็น
กาแฟกาแฟ
ลำแล้วก็
โอ้ยหน้าเป็นสิว
แยมโลนะครับแล้วก็กะทิหนึ่งกล่องนะครับผม
หน้าเป็นสิวแว่นเขาดำดึงแมวมึง
กับน้ำผลไม้เฮานะครับเนาะ
นี่เวลาเอาเดี๋ยวจะบอก
น้ำผลไม้เฮา เนาะ
ก็สิใส่เป็น
แว่นดำ
เฮ็ดเรียบร้อยนะครับทำนี้เฮาก็เก็บไว้นะครับเนาะ
เป็นแมว
ก็ ถ้าได้มีถุงนะครับง่ายๆก็ใช้ถุงมาเลยบ่จะให้อากาศเข้านะครับเนาะอย่าให้อากาศเข้า
เฮ้ยแต่ยังถอนไม่ได้อยู่
เนาะ
อิหยัง
ร้านถอนไม่ได้ตังค์ ถอนไม่ได้
หรือว่าท่านใดมีถังนะครับที่ปิดฝามิดชิดนะครับมีมีถังปิดฝามิดชิดเท่ากับใส่ถังไว้ได้ที่กันนะครับเนาะ
ขายไปก่อนถอนได้บ่ได้จังว่ากัน เดี๋ยวป้าปิดอันนี้ก่อน
แล้วเขาเก็บเขาจะให้อากาศเข้านะครับเนาะจะให้อากาศเข้าได้เนาะ อย่าให้มันมีอากาศนะครับ
ขายทุกอย่างอะนกเอ้ย เนี่ยบ่เห็นร้านขายยาคนเขาเบิ่งหลาย
แล้วเอาของจองคือออกแต่มันหนอง
เออ อ้วนนั่นแหล้ว นี่น้องห้างไงสิเปีย
การกิน
เนาะเฮ็ดเรียบร้อยนะครับเนาะนี่คือเฮาเฮ็ด
อ้วนยางคักเลย
ลำบ่มนะครับเฮ็ดลำบ่มเนาะเฮ็ดลำบ่มเรียบร้อยนะครับเนาะ แล้วเฮาก็เอามาใส่ถุงเก็บไว้นะครับเนาะใส่ถุงเก็บไว้ เนาะ ถ้าใดมีถุงที่เป็นถุงใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ครับถุงใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้เนาะ
ไหน อาจจะพวกกาแฟพวกอะไรเหรอ
อ่าถุงใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้คือกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปกันอีกก่อนเดี๋ยวป้าอุ้ม เนี่ยขายเลย
ไหน
เอามันเพิ่มมาอีกตัวนี้
ไหน
เพิ่มเป็นยังไงวะหนึ่งสอง
เอามาเก็บใส่ถุง เรียบร้อยนะครับใส่ถุง
สิบอันค่ะ
แบบนี้นะครับเนาะ
สี่กับสี่แบบเอาเพิ่มเพิ่มเลย
ใส่ถุง
เพิ่มมากี่อัน
เพิ่มไม่ต้องว่าสาม
นี่ผมมีถังนะครับมีถัง มีถัง ผมก็จะเอาใส่ไว้นะครับ
เอ้ยเพิ่มอีกหนึ่งเลย
ให้อากาศเข้าได้นะครับ
สิบแค่มันก็สิบที่เรา กดเข้าไปดูเลย กดเข้าไปดูเลยนะ กดเข้าไปดู
นี่เหรอ
มัน
นี่สามอันสี่อันนี้มันสั่งแล้วบอสก็สั่งแล้วกาแฟก็สั่งแล้ว
ต้องนับนับมึงว่ามันมีจักรายการ
สี่ สี่
ก็นับตั้งแต่ของมื้อเช้า
หก เจ็ด แปดเก้า สิบ นี่เหรอวะ
กดเข้าไปเบิ่งซื้อ
นี่จะสิบอันสิบอัน
สิบแต่ไปทั้งผิดเหรอ ชำระสามเหรอ
แต่ว่าเก็บไว้ได้โดนนะครับเก็บไว้ได้โดนนะครับอันนี้สูตรนี้ มือไปตกเข้ากับผสมกับขนมปังแล้วก็ตกกันอีกที่หน้างานเลยนะครับเนาะนี่ขนมปังเข้าไปได้ผสมไว้เขาเฮ็ดแค่ลำบ่มไว้ซื่อๆนะครับ
โอ้มันอยากลุก
เฮ็ดแค่ลำบ่มไว้
มาปะ
นะครับ
ลุกขึ้น
นี่ผมมีถังผมก็จะใส่ถังไว้นะครับเนาะใส่ถังไว้หรือท่านใดใส่ใส่ถุงไว้ได้คือกันนะครับเราจะให้อากาศเข้าได้เนาะ
แต่ว่าของเขาไม่หลายดีเลย
เอาเขามีจักบาท
เบิ่งอันนี้ร้อยเก้าสิบห้าอันนี้ตั้งหากที่เก้าบาท มีสองร้อยกับสี่สิบมีสองร้อยกับหกสิบ
เออ
ครับเนาะผมก็จะใส่ไว้แบบนี้นะครับเนาะ
สองร้านขายแบบคือกัน
ไล่อากาศออกให้เบิดนะครับ
อันนึงขายเก็บผักอันนึงขายอาหารเค็ม
ผมจะไล่อากาศออกให้เบิดนะครับ
นี่เขาก็เอาไปมัน อืม
โอ้เสียร้อนร้อน
ตัดไปที่เมืองได้เลย แดดร้อนกระดอมาไหลไปใส่มันแดด คือไปใส่ไปใส่ไป ไปไปใส่ไปย่างไป ไปย่าง ไปย่างเก็บที่หลัง เก็บทางนี้นะลูกเถอะไปย่าง
ครับผมก็จะใส่ถังปิดไว้ ครับมีถังน้ำนะครับผม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ วิธีการทำลำบ่มนะครับเนาะ น่าท่านใดมีสูตรดีๆอันใดเด็ดๆนะครับก็เอามาบอกกันนะครับเนาะอันนี้ก็เห็นหน้าๆหลายท่านลอง เฮ็ดเบิ้งผมก็ลองมาเฮ็ดเบิ้งนะครับมาแนะนำกันนะครับท่านใดที่บ่ท่านรู้จักนะครับเนาะว่าการเฮ็ดลำบ่มเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะหรือหน้าท่านใดมีสูตรเด็ดๆก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ซ้ำนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับเนาะช่องน้อยๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวที่มีมารีวิวให้เบิ่งอีกทีนึงว่าไปตกนะครับออกหน้าไม้มันเป็นยังไงนะครับก็ถ้าเบิ่งกันที่ที่นึงน่าจะเช้าที่นี่นะครับคลิปนี้ก็พอไว้ซ้ำนี้นะครับผมครับสวัสดีครับผม